สวัสดีครับ สรุปภาวะเศรษฐกิจนะครับจากอาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมานะครับผลปรากฏว่านะครับ1ชินโซอาเบะนะครับชนะการเลือกตั้งนะครับได้เป็นนะครับนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นเป็นสมัยที่2ติดต่อกันนะครับ2นะครับ สภาคองเกรสของสหรัฐนะครับอนุมัติเพิ่มเพดานหนี้ของสหรัฐอีกรอบหนึ่งล่าสุดนะครับเพิ่มไปประมาณ 1.1 ล้านล้านนะครับโดยสรุปตอนนี้เพดานหนี้ของสหรัฐมาแตะ 19.1 นะครับล้านล้านนะครับซึ่งนะครับอาทิตย์นี้เองนะครับเฟดก็จะประชุมนะครับเรื่องการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นที่น่าจับตามากว่าราคาทองคำอาจจะผันผวนได้อีกครั้งในอาทิตย์นี้นะครับเบื้องต้นนะครับเช้านี้ปรับตัวย่อลงมาครับจาก 1,220 นะครับลดลงเหลือ 1,215 1,213 นะครับถ้าราคาย่ออย่างนี้แนะนำซื้อครับที่นะครับ 1,210 หรือ 1,205 เพื่อเป้าหมายนะครับทำกำไรที่นะครับ 1,232 หรือ 1,238 ทะลุ 1,240 อย่าเพิ่งเพิ่มพอร์ตนะครับเราเชื่อว่าเพดานที่ 1,245 นะครับจะเป็นเพดานแห่งการเทขายอีกล็อตหนึ่งยกเว้นนะครับสามารถยืนได้ที่ 1,250 นั่นจะทำให้ราคาทองคำปรับตัวเป็นขาขึ้นเต็มตัวและค่อยซื้อต่อจากจุดนั้น พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ